ตัดไม่ขาดสงกรานต์เคลื่อนไหวแล้วหลังแมทภีรนีย์ประกาศเลิก ตัดไม่ขาดจริงๆ สงกรานต์เคลื่อนไหวหลังแมทภีรนีย์เปิดใจยอมรับเลิกกันแล้ว จากกรณีที่แมทภีรนีย์ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าว รับเลิกสงกรานต์ตั้งแต่ธันวาคม สองห้าหกห้า กับไฮโซโพกเป็นแค่พี่น้องและเพื่อน พร้อมยังทิ้งประโยคเด็ดเขาจะ move on ก็เรื่องของเขาจะไปนั่งหน้าสลอนอยู่ทำไม พร้อมเผยถึงสาเหตุเลิกในครั้งนี้ว่าเลิกสงกรานต์ไม่มีมือที่สาม ดีเทลการเลิกอธิบายยากเพราะปัญหาสะสม มีปัญหากันแล้วแต่ไม่ถูกแก้แมทเองก็เจ้าอารมณ์ ออกมาโดยที่ไม่คาดคิดเพราะไม่คาดคิดว่าออกมาแล้วจะออกเลยหัวเราะแต่แมทเลือกแล้วว่าเป็นความสุขของเราก็เลยออกมา พี่เขาก็ง้อคุณป๊าก็ง้อ แต่เราก็ค่อยๆคิดทบทวนตัวเราแล้วว่าแบบนี้ตัวเราโอเคแล้วจริงๆ ถ้าจะมีคนซ้ำเติมแมทโอเคแมทรับมาตลอดและจะรับตลอดไป ณ วันนี้เรื่องความรักแมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะมีความหวั่นใจนิดๆว่าเริ่มต้นกับใคร ล่าสุดหลังจากที่แมทภีรนีย์ได้ยืนยันเลิกสงกรานต์เตชะณรงค์ทางด้านสงกรานต์เคลื่อนไหว ไอ จี โดยการอัพสตอรี่ถึงรูปสุนัขของทั้งคู่ที่เลี้ยงด้วยกันคือเจ้าไหลเรียกได้ว่าตัดไม่ขาดจริงๆ